สวัสดีตอนเช้าพี่น้องจ๋า เหมือนเดิมไปเฮ็ดงาน เบิ่ง ปลาปลาปลา เต็มไปด้วยหิมะ ขาวจูนพูนเลยพี่น้องเลย เฮ็ดงานกันจ้ะมื้อนี้อากาศมันถือว่าแบบ อุ่นขึ้นจักหน่อยเด้แต่เมื่อวานนี่มันคือเยือกคือเย็นคักแท้ว่ะ ข่อยว่ามันหนึ่งองศาข่อยว่ามันตั๋วเด้ โอ้ยพี่น้องมันเป็นเกล็ด เป็นเกล็ดอันนี้แม่งามงามมึง เฮลลูบอยต้องโรยแล้วแหละ สวนผักสวนผัก สวนผักพี่น้องจ้า อืมนี่แหละฤดูกาลของฤดูหนาวหิมะมื้อนี้อยู่ที่ลบ ลบเท่าใดลืมเบิ่ง โอ้ มันก็งามดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเย็น นี่แหละจ้ะเดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดงาน ย่างไปเฮ็ดงานแล้ว แดดออกอยู่จ้ะ แดดออกอยู่ มื้อนี้ออกเร็วจักหน่อยแปดโมง ห้าสิบสิไปเติมบัตร รถเมล์พี่น้องจ้ะ พาชม ขาวจูนพูนจีนปีนอยู่ งามคัก เฮ็ดงานจะได้เงินพี่น้องจ้ะอยากได้เงินตอนนี้คือสิ่งที่อยากได้คืออยากได้เงิน <laughs> แดดล่ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย งามคัก ฮะ แดดออกแล้ว เบิ่งสีเขียวสลับไอ้หิมะ งามคักบ่ โอ้ย ขาวจูนพูนไปหมดเลย โอ้แดดออก พาเบิ่งบรรยากาศ พู้นน่ะ งามคัก โอ้ย พู้นละประมาณเดือนเมษาก็ยังบ่วายเด้พี่น้องเมษานี่ เมษานี่หิมะก็ยังตกอยู่นะจ๊ะ ลอยมาเด้ออุ้ยอันนี้ก็งามพี่น้องเบิ่ง สีแดง สีแดงสีเขียวแล้วก็หิมะพี่น้องจ๋า ผสมกัน งามแท้ มันก็งามงามอีกแบบพี่น้องจ๋าปีละครั้ง ปีละครั้งพี่น้องจ๋า โอ้มัน ค่อยตัวนี้ เนี่ย มันถึงหิมะเราลงแหมพี่น้องจ๋า อืมงามคัก สวยงามพี่น้องจ๋า ทุกมื้อจะเห็นอีตาขับรถเบนซ์ <laughs> ทุกวันเลยเห็นอีตาแล้วขับรถเบนซ์ออก เวลานี้ ปกติเมียเราสิไปนำเด้พี่น้อง แต่ว่าข้อยก็บ่แน่ใจเนาะว่าเมียเพิ่น ยังอยู่บ่เพิ่นพากันเฒ่ากันหมดแล้วแหมจ้ะ ทางย่าง มีหิมะไปหมดแล้วพี่น้อง เยือกเย็น เงียบอีหลีเด้พี่น้องชีวิตอยู่ต่างประเทศเงียบเงียบ แฮ่งหน้าหนาวแฮ่งเงียบ อยู่เรือนไผเรือนมัน มันบ่ม่วนเราเคยอยู่ในวัฒนธรรมที่แบบว่า พี่น้องพี่น้องกินข้าวร่วมตุ้มกันเนาะ แต่ว่าฝรั่งเขาจะแบบต่างคนต่างอยู่นอกเสียจากแบบ เทศกาลงานเกิดหรือไม่เทศกาลอิหยังสิกินร่วมกันพี่น้องจ๋า มันบ่ม่วนคือบ้านเรา บ่ม่วนคือบ้านเราพี่น้องจ๋าชีวิตในต่างแดน ตน ความคำว่าเมตตา เขาจะมีเฉพาะคนแบบ เอาเว้าง่ายง่ายพี่น้องถ้าเขาเขา บ่มีความเมตตาเท่าบ้านเราบ่มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขนาดนั้นพี่น้องจ๋า เขารักตัวเจ้าของพี่น้อง แต่ขนาดพ่อกับแม่กับลูกจั่งซี้เขาก็ ดิ้นรนของเขา เขาขาดความเกื้อหนุนแล้วก็ความแบบ เฮ้ยเว้าจั่งใดมันมันบ่มันบ่ม่วนพี่น้องมันบ่มีความสุขคือจั่งอยู่บ้านเราดอก พูดถึงเรื่องจั่งซี้แหมจ้ะ เนาะบางคนอาจสิดราม่าว่า เว้าถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาพี่น้องจ๋าแต่ว่าเรา มาใน มาจากวัฒนธรรมที่แบบเออ โอบอ้อมอารีสัง กินข้าวร่วมตุ้มกันพี่น้องจ๋า มันมีความสุขพี่น้อง ป่าไผ่โอ้ยนกนก นกแหมพี่น้อง สีส้มเห็นบ่ เห็นบ่สีส้มนก อืมหนาวบ่ ฮะ อ่าพอดีย่างไปก็สิเติมบัตรพี่น้องจ้ารถเมล์มาเก้าโมงสิบห้า เติมเงินก่อน ถ้าใช้บัตรเอ่อ รถเมล์นี่มันสิหนึ่งยูโรสามสิบเซนต์ถ้าเราจ่ายเงินสดนี่มันจะหนึ่งยูโรเจ็ดสิบเซนต์พี่น้องจ๋าจะแพงขึ้นสี่สิบเซนต์ ใช้เงินซุมื้อนี้คิดหยังคิดทบทวนอิหยังประหยัดได้ก็ประหยัดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันซูมใกล้โพดเนาะหมู่เจ้าสิลายตาพี่น้องนะ ข้อยก็ค่อยค่อยย่างอยู่เดะนี่ ไอโฟนมันบ่ค่อยกันกระแทกปานใด โอ้ยงามงามพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง งามคัก เนาะ โอ้ยมางามคักแท้ หนาวเหมือนเดิมล่ะจ้ะคงอีก เป็นอาทิตย์พู้นล่ะจ้ะกว่าน้ำแข็งสิละลายพี่น้องจ้ะ อยู่ในสภาพจั่งซี้ไป แต่ก็สวยงามพี่น้องจ้ะงามอีกแบบ ธรรมชาติแต่ละช่วงเวลาของเขาเนี่ยมีความสวยแล้วก็ความแตกต่างกันออกไปพี่น้องจ๋า งามเนาะ คือเราเบิ่งในหนังสือการ์ตูนนี่ล่ะพี่น้องจ๋าในหนังจั่งซั้นล่ะ งามคัก พยายามว่าสิย่างช้าช้าอยู่เด้อพี่น้องข้อยช้าแล้วเดะข้อยย่างช้าแล้วเดะนี่ มือก็เก่งว่าซั้นเดะ อยากให้พี่น้องเห็นวิวนำแล้วก็ต้นไม้โอ้ต้นนี้งามคักพู้นน่ะลองเบิ่งเห็นบ่งาม มันงามอีกแบบพี่น้องจ๋าโอ้ยเงียบเงียบพี่น้อง เจ้าได้ยินเสียงหยังบ่นอกเสียจากข้อยสิออกย่างฮอดถนนแล้วได้ยินเสียงรถนี่แฮ่งหน้าหนาวแฮ่งเงียบ หน้าร้อนนี่สิมีเสียงครื้นเครงแหน่เป็นบางเวลาพี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะถนนโอ้ยหนาวเย็นซะเหลือเกินเงียบเหงา โอ้ย <laughs> ฝรั่งสิถามเขาว่าเจ้าไปไสบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อฝรั่งถามเขาว่าเจ้าไปไสนี่มันเป็นการที่แบบว่าบ่อันนั้นเด้อนอกเสียจากที่จะแบบว่า <laughs> สบายดีบ่เฮ็ดงานการเป็นจั่งใดอิหยังจั่งซี้น่ะการงานเจ้าเป็นจั่งใดอิหยังจั่งซี้พี่น้องที่จริงแอนก็ไปได้เดะพี่น้องแต่ว่าต้องท่าให้มันเป็นสีเขียวเรายังไปได้เดี๋ยวถ้าตำรวจเจอตำรวจสิปรับได้เดะพี่น้องเคารพกฎหมายนี่ล่ะจ้ะกฎหมายที่นี่แรงกว่ากฎหมู่เด้อจ้าเด้ออืมบรรยากาศพี่น้องจ้ะแดด